ไม่มีทางที่จะมาขวางการวางหมากของฉันได้จำเอาไว้ให้ดีแล้วกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆได้เวลาบอกลากันแล้วล่ะนะ ปัง การต้องมานั่งเก็บงานให้คนอื่นนี่ไม่ใช่งานของฉันเลยนะ ถูกต้องไหมคอฟค่ะ แหม ทำไมยังอยู่นิ่งอยู่ล่ะ ไปกดติดตามซะสิ <laughs> การโปรโมทในครั้งนี้สำเร็จโดย Silver Wolf สินะ ในช่อง Chicken โต้นะ ส่วนเนื้อหาจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็คงต้องเก็บเป็นความลับระหว่างเราเลยนะ <laughs> ทำไมยังอยู่นิ่งอยู่ล่ะ ไปกดติดตามซะสิ